ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้น ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรม ชี้ทางสว่าง แก่พวกเราทั้งหลายมาดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ลูกตามหาสิ่งหนึ่งคือความรัก และสิ่งนั้นคือสิ่งที่ทำให้ลูกทั้งหลาย ดวงจิตทั้งหลาย ที่ยังเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏสงสารนี้ต้องเป็นทุกข์ โดนบ่วงแห่งความรักนั้น มัดแน่นผูกเราเอาไว้ ความรักที่ลูกทั้งหลาย ต่างแสวงหากัน แสวงหาข้ามภพข้ามชาติ ยอมสละได้แม้ชีวิตก็มี บางคน ตามหามาแล้วหลายภพชาติ ก็ยังตามหาความรักที่ได้เคยให้คำมั่นสัญญากับใครคนหนึ่งนั้นยังไม่เจอ เป็นบ่วง เป็นเชือกที่ผูกมัดตนไว้นาน แสนนาน ทำให้ต้องจมอยู่กับความทุกข์ ทำให้ต้องทุกข์ทรมานทั้งกายและใจ ไม่รู้จักจบจักสิ้น วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเรื่องของความรัก ความรักนั้นแท้ที่จริงเกิดจากอะไร ความรักแท้ที่จริง ความรักนั้นเป็นแบบไหน ทำไมต้องรัก ทำไมต้องมีคำนี้ขึ้นมา แล้วคำนี้ก็คือคำที่ทำร้ายทุกๆคนมากมาย ไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้เวียนวนอยู่ ติดอยู่ เพราะแค่คำว่ารักเท่านั้น ลูกทั้งหลายเอ่ย แท้ที่จริง ความรักก็คือความลุ่มหลง หลงในร่างกายของผู้อื่น หลงคิดว่าสวย คิดว่างาม ทำให้เรานั้นลุ่มหลงในความงามนั้น แล้วก็เกิดเป็นความรัก รักปรารถนาที่จะได้มาครอบครอง ปรารถนาที่จะมีเอาไว้ข้างกาย เป็นเช่นนั้น ทีนี้เราไปดูความลุ่มหลงนั้น ว่าเราหลงตรงไหน หลงอะไรบ้าง บางคนก็หลงในคำพูดเพราะๆ บางคนก็หลงในรูปร่างผิวพรรณ บางคนก็หลง หลงไปโดยที่ไม่รู้ว่าหลงอะไร ทั้งที่ตอนแรกไม่มีความรักเกิดขึ้นเลย ทั้งที่ตอนแรกไม่ได้มีความรักอะไรเลย พออยู่กันไปอยู่กันไป ก็เกิดความรักขึ้นมา ลูกทั้งหลาย สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เกิดมาจากภาพ ภาพที่หลอกตาหลอกใจเรา เสียงที่ได้ยิน ภาพที่มองเห็น เห็นว่ามันสวยงาม เห็นว่ามันดี จึงทำให้เราเกิดความลุ่มหลงในความรักนั้น แล้วไปผูกมัดกันเอาไว้ ข้ามภพข้ามชาติ บางคน ผูกเอาไว้หลายชาติ บางคน ผูกเอาไว้ไม่กี่เดือน บางคนพอผ่านไปแล้ว ก็ลืม บางคนตายแล้วก็ยังไม่ลืม ลูกทั้งหลาย สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นเพียงแค่ ความหลง ความคิดของเรา หลงคิดยึดติดว่า สิ่งนี้ดี สิ่งนี้ต้องเป็นของเรา สิ่งนี้เราต้องเก็บเอาไว้ มันเลยทำให้เราจมอยู่ และก็เป็นทุกข์อยู่ ทีนี้เรามาดูถึงตนเอง อย่างตัวของเราเองเนี่ย มีอะไรบ้างที่น่าลุ่มหลง มีอะไรบ้าง ที่น่ารักน่าใคร่ น่าครอบครอง ร่างกายของเรานี้ มันประกอบด้วยสิ่งของทั้งหลายที่มีแต่ความสกปรกทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่น้ำลาย น้ำมูก น้ำเหลือง น้ำหนอง หรือจะเป็นส่วนต่างๆที่ซ่อนความสกปรกเอาไว้ในร่างกายเรานี้ และมันก็เกิดสิ่งสกปรกได้ตลอดเวลา หากว่าเราไม่ชำระล้างออก มันก็มีสิ่งสกปรกทั้งหลายนั้นออกมาตลอดเวลา เพียงแค่เราชำระออกไป แต่เมื่อชำระไปแล้ว ก็ยังมีสิ่งสกปรกติดอยู่ดี มันมีอะไรบ้างที่น่าลุ่มหลง น่าใคร่ พอทุกคนเกิดมา เมื่อโตขึ้น แล้วก็แก่ไป ร่างกายมันก็เปลี่ยนไปตามวัยตามอายุขัยทุกคน คนสวยๆตอนสาวๆแก่ขึ้น ก็ไม่มีความสวยงามอะไร ไม่ได้มีความดูดีเลย แต่เรากลับไปลุ่มหลงในความสวยงามนั้น ลุ่มหลงในสิ่งที่มันเสื่อมไปแล้ว แล้วทำให้เราเป็นทุกข์ อย่างเราก็ไม่เห็นมีอะไรที่มันน่าลุ่มหลงเลย แล้วเราหลงในร่างกายของเราไม่พอ ยังไปหลงในร่างกายของผู้อื่นอีก ว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ ลูกทั้งหลายเออ ถึงแม้ว่าเราจะรักขนาดไหน เดี๋ยวก็แก่ เดี๋ยวก็เหี่ยว เดี๋ยวก็ไม่สวยไม่งาม เดี๋ยวก็เน่าไป เขาไม่มีความเที่ยงแท้ในความสวยงามนั้นเลย เมื่อถึงเวลา เขาแก่ไปแล้ว เหี่ยวไปแล้ว เน่าไปแล้ว แต่เราก็ยังยึดติดกับคำว่ารักนั้นเอาไว้ จนข้ามภพข้ามชาติ เขาตายไปแล้ว ชาติหน้าก็ยังไปตามหาเอาใหม่อีก ตามหาความลุ่มหลงนั้นตลอดเวลา จนทำให้เรานั้นถอนตัวไม่ขึ้น จมอยู่กับความทุกข์นั้น หาทางออกให้กับจิตของตนไม่เจอ ลูกทั้งหลาย ความรักนี้คือสิ่งที่ฉุดดึง ดวงจิตทั้งหลาย เอาไว้ในวัฏสงสารนี้ ไม่หลุดสักที ลูกจงพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงเถิดว่า มันเป็นเพียงสิ่งที่หลอกเรา ให้หลงอยู่กับมันชั่วครั้งชั่วครู่ชั่วคราว เราหลงปุ๊บมันก็จากเราไป หลงในความหล่อของเขา หลงในความสวยของเขา ความหล่อของเรา ความสวยของเรา เขาก็มาหลงเรา เราก็ไปหลงเขา หลงกันไปหลงกันมาอยู่อย่างนั้น ไม่จบไม่สิ้น แล้ว ความหล่อความสวยทั้งหลายเหล่านั้น มันก็ดับสูญไป สิ่งที่ยังคงเหลืออยู่ก็คือ ความทุกข์ที่เราทุกข์อยู่ตลอดเวลา ลูกทั้งหลายเอ๋ย มันไม่น่าเข้าไปอยู่ใกล้ อยู่ร่วม ไม่น่าให้มีเกิดขึ้นในเรา ความรัก แค่มีเกิดขึ้นมา มันก็มาพร้อมกับความทุกข์แล้ว มันไม่เพียงแต่ มีสิ่งที่ไม่สวยงามอยู่ในนั้น สิ่งที่หลอกเราให้เราหลงเท่านั้น มันยังมีความทุกข์ มียาพิษที่ซ่อนอยู่ในมันอีก ทำให้เราต้องเจ็บปวด ทั้งใจทั้งกาย ทุกข์ทรมาน สูญเสียเวลา การพ้นทุกข์ของเรา ลูกทั้งหลาย จงสลัดมันออกเสียเถิด มันเป็นเพียงแค่ความลุ่มหลง หลงในสิ่งสวยงาม แต่เราเรียกว่าความรักแค่นั้นเอง หากว่าลูกเรียกว่า ความหลง ลูกจะไม่ปรารถนา ที่จะอยู่ใกล้มัน หรือมีมันเลย แต่ถ้าเกิดลูกเรียกว่าความรัก มันก็จะทำให้ลูกรู้สึกว่า ดูว่ามันสวยงามมาก มันน่าจะตามมาหามาก แต่แท้ที่จริง มันก็เกิดมาจากความหลง หลงในสิ่งที่สวยงาม จึงเกิดความรักขึ้นแค่นั้นเอง หากว่าเราไม่มีความหลงในความรักนั้นแล้ว หากว่าเราไม่มีความหลง ในความสวยงามนั้นแล้ว เราย่อม ไม่เห็นความรักในนั้น จงถอดถอนเถิด ถอดถอนความรักนั้นจากการรู้ว่ามันคือความหลง หลงย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ดี หลงในตัวของผู้อื่น ในกายของผู้อื่น หลงในตัวของเรา กายของเรา สิ่งทั้งหลายนั้น ขึ้นชื่อว่าความหลง ย่อมนำพาเราไปหลงอยู่ หลงอยู่ในความทุกข์ หลงอยู่ในวัฏสงสาร หลงจมอยู่ ตลอดเวลา วนเวียน เวียนว่ายตายเกิด จมอยู่กับความลุ่มหลงเหล่านั้น จง ให้มันออกไปจากจิตของเราเถิด ในวันนี้ให้พิจารณาดู ความหลงของเราเกิดมากน้อยขนาดไหน ถ้าเกิดเราเกิดความรักกับใครสักคนหนึ่ง จงท่องไว้ว่า หลงในเสียง หลงในรูป หลงในกลิ่น หลงในสิ่งที่หลอกตาหลอกใจเราทั้งหลาย นั่นคือความหลง อย่าให้เกิดขึ้นในตัวของเรานี้ จะได้ไม่ทุกข์ หากใคร ที่เกิดความหลง ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาแล้ว ย่อมเกิดความทุกข์ ความรักกับความหลง มันคืออันเดียวกัน เพียงแต่เราเรียก ให้มันน่าแสวงหา หรือเรียกให้มันไม่น่าแสวงหาเท่านั้นเอง จงแยกมันออกจากกัน ให้เรารู้เชื้อว่ารักกับหลง และมารวมกัน ว่าแท้ที่จริงมันก็คืออันเดียวกัน เมื่อรวมกันแล้ว มองให้เห็นมุมที่ไม่ดีของมัน คือความลุ่มหลง จมอยู่เป็นทุกข์อยู่ เพื่อสลัดเอาจิตของตนนั้น ออกจากความหลงนั้นเถิด อย่ามัวแต่ หลงคิดว่ามันคือความรักเลย จงกระทำเช่นนี้ให้จิตของตนนั้นสว่าง เกิดความเห็นแจ้งในจิตของตน เกิดความเบื่อหน่ายในความรัก ยาขม ยาพิษนั้นเถิด แล้วลูกนั้นจะพ้นจากความทุกข์ สาธุ